สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะเป็นบลัชออนคอลเลกชันใหม่จากแบรนด์เมลินดานะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อรุ่นว่า SkinBlushDUO นะคะ ในหนึ่งตลับเนี่ยเขาจะมี 2 สีนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาออกกันมา 5 เบอร์นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวจะมา swatch กันครบทั้ง 5 เบอร์เลย แต่จะขอเลือก 2 สีนะคะ มาทาแก้ม ก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเลือก shimmer สักสีหนึ่งแล้วก็ matte สักสีหนึ่งนะคะ มาทาแก้ม แล้วก็ส่วนตัวนะคะ เราเป็นสาย shimmer อยู่แล้วก็คืออยากจะลองมาก ก็สำหรับคำเคลมนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นบลัชออนคู่หูงานผิวนะคะ พอปัดแล้วเนี่ยจะได้แก้มที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ในหนึ่งตลับเนี่ยจะมี 2 โทนสี คือโทนสีเนี่ยจะเป็นโทนสีแบบเกาหลีเกาใจเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัว shimmer เนี่ยเขาเคลมมาว่าฉ่ำวาวเล่นแสงไม่จมไม่หายนะคะ แล้วก็ยืนหนึ่งในความจึ้งเลย แล้วก็ใครยังเคลมอีกว่าตัวบลัชออนเนี่ยเนื้อนุ่มสีชัดนะคะแล้วก็ติดทนด้วย ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนราคาโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 179 บาทนะคะ จากราคาเต็ม 249 บาท ก็คือจะได้แบบจุกๆคุ้มๆไปเลยนะคะ นี่จะเป็นตัวตลับของเขานะคะ ทุกคน คือตัวตลับเนี่ยจะมีความออกด้านๆนะคะ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นชื่อแบรนด์นะคะ จะเห็นสีบลัชออนด้านใน แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีความแบบเล่นแสงนะคะ ที่ด้านหลังนะคะ ก็คือจะมีบอกเบอร์ชื่อเบอร์ มีบอกส่วนประกอบวิธีการใช้ต่างๆนะคะ ปริมาณของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 10 กรัมนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีวันเดือนปีที่ผลิต แล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุบอกด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าตัวขนาดของตลับเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเล็กเกินไปหรือใหญ่จนเกินไปนะคะ คือสามารถพกพาได้ง่าย ๆเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสวอตกันเลยค่ะ นี่จะเป็นสีเบอร์ 01 นะคะ ทุกคน ชื่อสีว่า Nude Peach นะคะ คือจะเป็นสีแบบส้มนะคะ มีความสดใสมากๆ แล้วก็คือจะบอกว่าตอนที่เราสวอตลงบนมือนะคะ คือตอนปาดไปอะทุกคน เนื้อของเขาคือนุ่มมาก แล้วก็คือเนื้อของเขาอะบางเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ดู shimmer นะคะทุกคน shimmer คือจึ้งมาก นี่เลยสีเบอร์ 01 นะคะ นี่จะเป็นสีเบอร์ 02 นะคะทุกคน สีนี้คือดีมาก ชื่อสีว่า Go Naked นะคะ คือจะเป็นสีแบบชมพู มีความอมน้ำตาล มีความตุ่นๆนะคะ แล้วคือ shimmer อันนี้คือดีมากทุกคน คือแนะนำเลยสีแบบสุดจึ้งสุดปังมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเบอร์นี้เนี่ยสาวผิวแทนสามารถใช้ได้เลยนะคะ สีสวยมากให้ดูเลยแบบ ละมุนมาก นี่จะเป็นสีเบอร์ 03 นะคะ จะชื่อสีว่า Petal Pink อันนี้คือจะเป็นแบบความหวานเลยค่ะทุกคน คือตัวสีด้านบนเนี่ยจะเป็นสี matte นะคะ จะเป็นชมพูที่แบบมีความสดใสน่ารักเลย คือเหมาะกับแบบสาวๆ โทนชมพู ชมพู everyday look เลยนะคะ ส่วนสีด้านล่างเนี่ยสี shimmer นะคะ จะเป็นสีชมพูที่มีความอมส้มนะคะ คือจะมีความแบบ coral coral หน่อยค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับ shimmer ของตลับเบอร์ 03 นี้นะคะ คือเขาจะเป็น shimmer แบบ บางๆเบาๆนะ เป็นลุคที่แบบสดใสน่ารักนะคะทุกคน คือสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ เบอร์นี้แล้วก็สำหรับสีเบอร์ 03 นี้นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกโทนสีผิวเลย นี่จะเป็นสีเบอร์ 04 นะคะทุกคน สีนี้คือดีมากชอบมากนะคะ จะชื่อสีว่า Sun Kiss นะคะ คือจะเป็นสีแดงที่เหมือนจะมีความติดส้มติดน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ จะเป็นแดงแบบแดงบ่มแดดนะคะ เป็นสีดีมากแซ่บมากนะคะ แล้วก็สำหรับตัว shimmer ตัวนี้นะคะ จะออกไปทางสีส้มๆหน่อย แล้วก็คือให้ดูความ shimmer นะคะ ทุกคนตัวเนี้ยตลับเนี้ยคือ shimmer ฉ่ำมาก shimmer แบบแน่นๆจึ้งๆไปเลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับสาวแบบชอบแต่งหน้าแบบแซ่บๆ ชอบปัดแก้มแบบสีแดงบ่มแดด หรือว่าชอบ shimmer จึ้งๆแบบนี้นะคะ ก็คือแนะนำเบอร์ 4 เลยทุกคนคือดีมากจริงๆ นี่จะเป็นสีเบอร์สุดท้ายนะคะ ทุกคนเบอร์ 05 ชื่อสีว่า Champagne Pink นะคะ ก็คือสำหรับตลับนี้เนี่ยเขาจะเป็น shimmer ทั้งคู่เลยนะคะ ให้ดูแบบความฉ่ำนะคะ ทุกคนเวลาแบบเล่นแสงนี่เห็นไหม มีความแบบแวววาวมาก แล้วคือเนื้อ shimmer ชอบมากทุกคนคือเนื้อนุ่มมากนะคะสำหรับเบอร์นี้เนี่ยสีด้านบนจะเป็นสีแบบสีส้มหน่อยค่ะทุกคน สีส้มที่มีความสดใสอาจจะติดนูดๆนิดนึง แล้วก็สีด้านล่างนะคะ จะเป็นสีชมพูแบบสดใสสดใสแบบนี้เลย นี่นะคะ โอ้โห ชอบความเล่นแสงของเขาอะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็สวอตกันครบแล้วทั้ง 5 เบอร์นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันเลย คือตอนนี้น่ะเราได้คัดสีที่เราชอบมาแล้วนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 3 เบอร์เลย จะมีเบอร์ 02 03 นะคะ แล้วก็ 04 ก็คือ 3 เบอร์ก็คือ 6 สีนะคะทุกคน แต่เราต้องแบบเลือกแค่ 2 สีมาทาแก้มนะคะ บอกเลยว่าเลือกยากมากๆ แล้วก็สำหรับแปรงที่เราจะใช้ในการปัดแก้มวันนี้นะคะ จะใช้เป็นของเมลินดารุ่นนี้นะคะ ทุกคนเป็น Gatsby Rosebud นะคะ เราหยิบมาเป็นเบอร์ 19 แล้วก็อีกอันหนึงเป็นเบอร์ 20 นะคะ คือทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแปรงปัดแก้มทั้งคู่นะคะ แต่จะมีความแตกต่างกันที่หัวแปรงนะคะ เลือกสีมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวสีแรกเนี่ยจะใช้เป็นเบอร์ 03 นะคะ จะเป็นสีชมพูแบบหวานๆอันนี้นะคะ เพราะว่าน่าจะเข้ากับลุคเราวันนี้ที่แบบแต่งมาหวานๆนะคะ แล้วก็แปรงเนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้อันเดียวจะเป็นเบอร์ 20 นะคะ เพราะว่าคือเขาจะเป็นหัวแปรงแบบเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ แบบพุ่มโค้งๆแบบนี้น่าจะแบบปัดออกมาน่ารักนะคะ นี่เลย โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาปัดกันเลย แล้วเดี๋ยวจะสรุปเนื้อให้ตอนปัดไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเคาะแปรงก่อน ลงเลย อุ้ยทุกคน pigment เขาชัดมากนะคะ คือเห็นเขาเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ แต่คือ pigment สีชัดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเนื้อของเขานะคะ ที่เรารู้สึกว่าชอบเลยเนี่ย เพราะว่าเนื้อของเขาอะนุ่มมาก แล้วก็เนื้อของเขานะคะ คือเบามากทุกคน คือแบบรู้สึกว่าเบาสบายหน้ามากนะคะ แล้วก็สำหรับคำเคลมนะคะ ที่เขาบอกว่ามีความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือจริง นี่ทุกคนแล้วดู สีน่ารักไหม สีน่ารักมาก นี่นะคะ อุ๊ย ลุคเราแบบหวานมากอะ เราปัดแก้มเราจะปัดจากหน้าแก้มนะคะทุกคนขึ้นไปที่ขมับนะคะ ลากขึ้นไปแบบนี้จะได้แบบดูสดใสมีความแบบดูหน้าเด็กลงนะคะ โอเค เดี๋ยวอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะปัดเป็นเบอร์ 04 จะเป็น shimmer ด้านล่างนี้นะคะ ที่บอกว่าสุดจึ้งสุดปังนะคะ คือต้องปัดแล้วไม่ได้ เดี๋ยวจะขอไปเช็ดแปรงก่อนนะคะอุ้ยสี shimmer คือสวยมาก นี่ เห็นไหมแบบหน้าก็จะดูมีมิติขึ้นนะคะ มีความแบบเล่นแสงช่ำๆเลย อุ้ยทุกคนเราอ่ะแบบชอบจริงๆนะ เป็นสายแบบ shimmer เลยนะคะ รักมาก ชอบแบบความฉ่ำๆแบบวิ้งๆนะคะ อุ้ยสีดีมาก แล้วก็ตัว shimmer นะคะ คือ shimmer ตัวเนี้ย อย่างที่เรา swatch ให้ดูนะคะ คือเขาจะเป็น shimmer แบบแน่นๆเลยนะคะทุกคน แต่ถึงจะแบบแน่นยังไงเขาก็ยังเป็นเนื้อ shimmer ที่แบบละเอียด เป็นเนื้อ shimmer ที่แบบนุ่มๆเลยนะคะ นี่นะคะ อยากให้ทุกคนได้ดู finish อีกทีระหว่างเนื้อ matte กับเนื้อ shimmer นะคะ นี่เนื้อ matte ก็จะเป็นแบบนี้เลย สีคือน่ารักละมุนมากนะคะ แล้วก็ shimmer นะคะ นี่ ทุกคนคือเขาเป็นความฉ่ำแบบ เล่นแสงมากนี่นะคะ ให้ดูแบบกระทบแสง ดีมาก <laughs> บอกเลยว่าดีมาก ใครที่แบบชอบ shimmer นะคะ คือเชียร์สุดๆเลย แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ทุกคนสำหรับราคา 179 บาทที่ได้มาทั้ง2สีได้ทั้งสี matte ทั้งสี shimmer นะคะ แล้วก็เนื้ออย่างที่บอกเลยว่าทำเนื้อออกมาดีเนื้อนุ่มนะคะ pigment สีชัดมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรารู้สึกว่าเนื้อของเขาอะมันบางเบาสบายหน้ามากๆทุกคน แนะนำแล้วก็รู้สึกว่าเชียร์เลยสำหรับใครที่กำลังมองอยู่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ คือแนะนำเลยว่าควรตำ ก็ชอบสีไหนลองไปเลือกดูกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้อีกทีที่ใต้คลิปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลย เดี๋ยวสำหรับเซตแปรงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปให้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ